สวัสดีครับ ผมครูกบนะครับ ซึ่งในเพจที่แล้วนะครับ ครูกบได้แนะนำเทคนิคการทำคอนเทนต์นะครับ โดยการทำรูปคอนเทนต์ให้เป็นเขาดาวนะครับ การทำรูปเป็นเขาดาวจะทำให้ผู้เข้ารับชม หรือผู้ที่จะซื้อสินค้าของเราเกิดภาพที่สะดุดตานะครับ ตื่นเต้นแล้วก็เร้าใจนะครับ ในส่วนเทคนิคการทำคอนเทนต์ในเพจนี้นะครับ ครูกบจะพูดในลักษณะของการทำคอนเทนต์มี สาม เรื่องนะครับ เรื่องที่หนึ่งนะครับ เรื่องการสาธิต หรือการทำคอนเทนต์โดยสาธิตให้ผู้เข้ารับชมหรือผู้ซื้อสินค้านะครับ ได้ชมการสาธิตการขายยกตัวอย่างเช่นเป็นอุปกรณ์ต่างๆนะครับ อย่างเช่นเสื้อผ้า ก็จะต้องสวมใส่เสื้อผ้านะครับนี่เป็นการยกตัวอย่างนะครับ ในส่วนของเมื่อทำคอนเทนต์เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้ให้แชร์เป็นสาธารณะนะครับ เพื่อผู้รับชมและผู้ซื้อสินค้าออนไลน์เนี่ยจะได้รับชมมากขึ้นนะครับ จากที่แชร์เพื่อนเป็นกลุ่มนะครับ ก็จะเป็นสาธารณะครับ อันที่สามนะครับ อีกช่องทางหนึ่งนะครับ คืออะไรครับ คือในกลุ่มของเพจต่างๆนะครับ เมื่อเข้ากลุ่มแชร์แล้วในกลุ่มก็จะช่วยแชร์นะครับคอนเทนต์หรือโฆษณาประชาสัมพันธ์การขายสินค้าต่างๆนะครับ การทำนี้จะทำให้ยอดขายทะลุเป้านะครับ ปังๆนะครับ แล้วก็แชร์รัวๆนะครับ แบบมืออาชีพนะครับ แล้วพบกับครูกบใหม่ในเพจต่อไปนะครับ สวัสดีครับ